ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืนคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลในศึกอังกฤษ FA ครับ ผลออกมาทีมเยือนเอาชนะไปด้วยสกอร์0-2 ดูจากทรงบอลเมื่อคืนแล้วลิเวอร์พูลสมแล้วที่เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ณตอนนี้ อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่จริงๆนะจ๊ะ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเหมือนกันกับน้าก็เจ็บจี๊ดกันไปก่อนนะจ๊ะ คืนนี้นะขออนุญาตแก้มือให้นะจ๊ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 8 มกราคมที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษ FA ครับวันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างวีแกนพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันในเวลา 3:35 นาทีตามเวลาของบ้านเราสำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ 1.5 หรือลูกครึ่งและราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 2 หรือ 2 ลูกคู่นี้ราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อ 1.5/2 หรือลูกครึ่งควบ 2 หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งแมนยูต้องเอาชนะ 3 ลูกขึ้นไปเอ็งถึงจะได้กินเต็มไปนะจ๊ะแต่ถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง 1.5/2 หรือลูกครึ่งควบ 2 น้ามองว่าราคาเปิดมาแพงไปสำหรับแมนยูเพราะฟอร์มของทีมเยือนก็ไม่ได้ดูดีอะไรเลยและระบบแผนก็ยังดูมั่วซั่วอยู่เลยนั่นเอง ส่วนฝั่งเจ้าบ้านวีแกนพอเห็นราคาแบบนี้เรียกได้เลยว่า ร้องหวานหมูออกมาเลยทีเดียวต่อไม่แพงไม่มีแรงยิงระวังไว้นะจ๊ะ เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับวีแกนจ่ายที่ 1.92 และค่าน้ำจ่ายให้กับแมนยูจ่ายที่ 1.90 ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนบ่งบอกว่าทีมเยือนในนัดนี้ดูเหมือนจะมีความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยอาจจะเพราะภาษีของทีมที่เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษแค่นั้นนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบ่งบอกว่าเจ้าบ้านดูเป็นรองอยู่เล็กน้อยแต่แข่งในบ้านของตัวเองไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงแถมค่าน้ำจ่ายมาก็ดูดีไม่น่าเกลียดเลย ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะอัตราเจ้าบ้านชนะมี 5% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 80% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 15% อัตราออกมาตรงนี้ชี้ให้ทีมเยือนมีความได้เปรียบเต็มกราฟไปเลย และเอาไปเปรียบเทียบกับราคาต่อรองและค่าน้ำแล้วก็ยังชี้ไปทางฝั่งของทีมเยือนอยู่นั่นเอง แต่สำหรับน้ามองว่าค่าน้ำเจ้าบ้านจ่ายมาดูสมเหตุสมผลมากกว่าถึงนัดนี้จะแพ้ตามตัวเลขแต่ก็คงจะแพ้ไม่ขาดแน่นอนและมีลุ้นที่จะยันเสมอไว้ได้ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอมาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะที่ราคาต่อรอง 1.5/2 หรือลูกครึ่งควบ 2 เทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 5.45 ถึง 5.90 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งทีมเยือนคือ 1.5/2 หรือลูกครึ่งควบ 2 ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 5.40 เท่ากับว่าไม่เข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นนะขอเชียร์ทีมรองอย่างวีแกนนะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ